อุลตร้าแมนไกอา
ギリギリまで頑張って、ギリギリまで踏ん張って、ピンチのピンチのピンチの連続、そんな時ウルトラマンが欲しい。自分のパワーを信じて飛び込めばきっとつかめるさ、勇気の光。うぬぼれるなよ、邪悪な願い、最後の力が枯れるまでここから一歩も下がらない。ギリギリまで頑張って、ギリギリまで踏ん張って、どうにもこうにもどうにもならない、そんな時ウルトラマンが欲しい。ウルトラマンガイア。
ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ตำนานบทใหม่ของการต่อสู้เวอร์ชันอัพไฟ ฟุมิยะฮิโรยะที่จมอยู่ในความสิ้นหวัง เขาเชื่อในคำทำนายที่บิดเบือนของคอมพิวเตอร์ควอนตัมคริสิสได้มอบแสงแห่งพลังของอากูให้แก่กามุและหายตัวไป อุลตร้าแมนไกอา ที่ได้รับการอัพเวอร์ชันได้จัดการกับโซริงสัตว์ประหลาดยักษ์ที่พยายามจะออกมาจากเวิร์มโซนจนระเบิดเป็นชิ้นๆและแล้วชาติสุดก็กลับคืนมาสู่โลกอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้คริซิสถูกแทรกแซงจากผู้นำมาซึ่งความวิบัติเราได้ตัดการเชื่อมต่อเข้ามาโดยจากทุกระบบและเข้าสู่กระบวนการแช่แข็งแล้ว เราจะขออภัยไปอย่างสูงครับ
ไม่ต้องคิดมากหรอกแดเนียล มันไม่ใช่ความผิดของพวกเธอเลย
ไม่ว่าอย่างไงเราก็ไม่สมควรที่จะฝากอนาคตของมนุษยชาติไว้กับคอมพิวเตอร์นะ
แต่ว่าผู้นำมาซึ่งความวิบัตินั้นมีอยู่จริง
นั่นถือเป็น ข้อมูลที่มีประโยชน์ แต่เราจะปล่อยให้มนุษยชาติ พินาศไม่ได้
ชะตากรรมของมนุษย์นั้น มนุษย์จะต้องเป็นผู้กำหนดมันเอง
นี่ทำอะไรของเธอน่ะ ไม่เอานะ อ้าวโตมุจังนี่นา
อ๋อสวัสดีครับ
เหลือเชื่อเลยเธออยู่ฝ่ายวิเคราะห์ไม่ใช่เหรอแล้วมาฝึกร่างกายทำไมอ่ะ
เพื่อนผมบอกมาครับ ว่าถ้าต้องต่อสู้ก็ควรจะฝึกฝนร่างกายเอาไว้
อืมเพื่อนที่ว่าเนี่ยทีมเฮอร์คิวลิสหรือเปล่า
ไม่ใช่พวกคุณโยชิดะหรอกครับ
งั้นใครอ่ะ
แค่นี้คนได้เหงื่อพอแล้วผมไปก่อนนะครับ
อืม สงสัยจะหลงรักใครอยู่ละมั้งนะ แง่เลย
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก
อ้าวลีเดอร์
เพื่อเธอน่าจะเคยเจอนะ ที่เวลาทำอะไรแล้วร่างกายขยับไม่ได้อย่างคิดน่ะมันทำให้รู้สึกหงุดหงิดนะ
เกิดอะไรขึ้นกับกามุกันแน่นะ
ไม่รู้สิ แต่ว่าตอนเนี้ย เขาคงกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่อยู่ภายในตัวเขาเองอยู่แน่ๆ
เวลาตกอยู่ในวิกฤตทีไร เขาก็เข้ามาช่วยเราทุกที ตอนนั้นด้วย ตอนโน้นก็ด้วย ถ้าไม่มีอากู เราคงไม่มีทางชนะ
ฉันไม่เหลืออะไร ให้ปกป้องอีกแล้ว
ฟูจิมิยะ ต่อจากนี้ เหลือแค่ฉันคนเดียวแล้วเหรอ อืม คุณแม่นี่ เริ่มใช้อีเมลตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เขาอยากจะเข้าใจลูกให้มากขึ้น
แม่ก็เลยไปซื้อคอมพิวเตอร์มาแต่ก็ยังใช้ไม่ค่อยเก่งจ้ะ พ่อกับแม่สบายดีนะ รักษาตัวด้วย ตั้งใจทำงานนะจ๊ะ จากแม่
เห็นบอกว่าให้กามุลาพักร้อนเหรอ
เขาเป็นคนขอลาพักร้อนเองครับ
ก็เป็นโอกาสที่เขาจะได้พักผ่อนแล้วนะ เหนื่อยมาหลายเรื่องเลยนี่
นั่นสิครับ
อย่างนี้นี่เอง ตอนนี้ปิดเทอมฤดูร้อนนี่นะ
เอ้า กามุในลาพักร้อนอยู่ไม่ใช่เหรอ
พอแล้วล่ะครับก็เลยกลับมาทำงานดีกว่า
เอาเถอะนะนานๆได้หยุดทีก็ให้มันได้พักผ่อนหน่อยสินะ
เอ๊ะ
ก็สมองของนายไงเล่า
อืม
เอ๊ะโอกาวาระ
มีการติดต่อด่วนเข้ามาจากแดเนียลประธานอาคานิสตาค่ะ
Commander คริซิสยังไม่ตายครับ
หมายความว่ายังไง
มีโปรแกรมที่รันจากคริซิส บุกรุกเข้าสู่คอมพิวเตอร์หลักของการ์ดยุโรปครับ
คริซิสถูกแช่แข็งแล้วไม่ใช่
ก่อนที่คริซิสจะถูก shutdown คำสั่งสุดท้ายของคริซิสก็คือ ให้สร้างโปรแกรมที่สามารถวนเวียนอยู่บน network ได้อย่างอิสระครับ เหมือนกับวิญญาณคนตาย
วิญญาณคริซิสโกสงั้นเหรอ
ตอนนี้ระบบทั้งหมดของการ์ดยุโรปถูกมาทำให้หยุดทำงานหมดแล้วครับเกรงว่า
เส้นทางการสื่อสารกับภายนอกถูกตัดขาดค่ะ
ระบบป้องกันตนเองเริ่มทำงานแล้ว
มีคนบุกรุกคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ
คริซิสโกส
เดี๋ยวไปใช้ระบบสำรอง
มีระบบที่ใช้อยู่ปัจจุบัน กำลังเปิดใช้ระบบสำรองค่ะ
มาได้ค่ะทางนี้ก็ถูกบุกรุกเหมือนกัน
ระบบสำรองไม่ได้เชื่อมต่อกับระบบอื่นๆเลยนี่
บล็อก เอ ทู เอ ซิก กำลังถูก Ghost บุกเข้ามาค่ะ เริ่มทำการใช้โปรแกรมวัคซีนกำจัด
ที่บล็อก เอ วัน เอ โฟร์ เอ แปด โค้ชกำลังถอดรหัสวัคซีนอยู่นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เร็วมากเลยค่ะ
วัคซีนใช้ไม่ได้ผลแล้วค่ะ
ต้องให้วัคซีนสามารถพัฒนาตัวเองได้ผมจะทำเอง
ระบบส่วน เอ ทรี เอ ไฟว์ เอ ไนน์ ถูก Crisis Ghost บุกเข้ามาแล้วจะครอบคลุมทั้งหมดในอีก สิบวินาทีค่ะ บล็อก เอ ทั้งหมดถูก Ghost ยึดไปแล้วค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยระบบสั่งการอาวุธหยุดการทำงานค่ะ
อีกไม่นานระบบทั้งหมดจะถูกมันควบคุมเอา
ถ้ารีเวนเซอร์ลิสอยู่ทำงานแล้วก็ ยานลำนี้ต้องตกแน่ครับ ศัตรูมันเคลื่อนไหวเร็วเกินไป อุปกรณ์แบบนี้คงทำอะไรไม่ได้
จอจี้
พลังที่เรามี ช่วยอะไรไม่ได้เลยเลยเนี่ย
กามุอย่าเพิ่งยอมแพ้สิ
ระดับออกซิเจนภายในยานกำลังลดลง
เกิดความผิดปกติขึ้นที่โรงจอดยานครับเราควบคุมเครื่องจักรไม่ได้เลย
ตัดกระแสไฟซะ
ตอนนี้ทางฝ่ายเมคานิก
ได้ยินหรือเปล่า ตัดกระแสไฟซะ
ไปเองครับ
ถ้าหากเป็นแบบนี้
บล็อกบีก็
อะไรอะ เสียงของคริซิส โกส
Commander ให้ลูกเรือเตรียมอพยพจากที่นี่โดยเร็ว อย่างร้ายแรงที่สุดเราคงต้องระเบิดยานนี่ทิ้ง
เดี๋ยวค่ะ
เจ้าที่
อาโกะ จริงๆแล้วฉันก็เอาไว้เล่นเกมนะ
เอามาสิ
สมกับเป็นราชินีเกมตู้เลย
เอ๊ะ
ตัวสุดท้ายแล้ว
โอ้
ชัยโย
มือยังไม่ตกนะเนี่ย
Commander ตอนนี้ที่ Geo Base เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นฮิวจิ
มีไวรัสบุกเข้ามาในคอมพิวเตอร์ตอนนี้แลบ เอฟ โฟร์ ตกอยู่ในการควบคุมของมันแล้วครับ
เป็นไปไม่ได้
เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุฉุกเฉิน
เอามาเร็วเลยเข้า
ขณะนี้อยู่หน้า เอฟ โฟร์ กำลังพยายามเปิดครับ ครับยังเปิดไม่ได้ครับ ตอนนี้กำลัง
แย่แล้ว
แลบที่ถูกมันควบคุมมีอะไรอยู่ข้างใน
ชิ้นส่วนของตัวอย่างพวกโลหะมีชีวิต อาปาที กับอากิระถูกเก็บอยู่ข้างในครับ
ว่าไงนะ
มันเลยพวกนั้นอยู่แต่แรกแล้วนี่เอง
คีซิสโกสมันต้องแฝงร่างกายเพื่อฟื้นคืนชีพอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ฮิวจิเกิดเรื่องใหญ่แล้วรีบอพยพทุกหน่วยออกจาก Geo Base แล้วเข้า
รับทราบครับ
ซึซามิ
ทีมไลนิ่งทีมโครออกปฏิบัติการ
เร็วเข้า เร็ว เร็วเข้าทางนี้ เร็ว
ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะต้องสละที่นี่ไป
ชิฟเร็วเข้าครับ
ปฏิกิริยาของโลหะมีชีวิตสูงมาก มันกลืนแลบ เอฟ โฟร์ เข้าไปทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ
Fighter Team ระวังตัวด้วยนะ
อะไรเนี่ย
ไม่จริง
อุลตร้าแมนไกอาเหรอ
ไกอางั้นเหรอ
สัตว์ประหลาดล่ะ
ยังไม่พบครับ
นั่นไม่ใช่อุลตร้าแมนไกอาครับ ยูเบสผมมีการเก็บข้อมูลของไกอาไว้หมดทุกอย่าง เจ้าโลหะมีชีวิตนั่น ผมก็ปี้ข้อมูลของไกอาเข้าไปด้วย ไม่แน่ว่าอาจจะรวมถึงพลังทั้งหมดด้วย
ตัวปลอมงั้นเหรอ
ทำการโจมตีได้
รับทราบ Fighter Team โจมตีอุลตร้าแมนไกอาซะ
รับทราบ
รับทราบ
Leader จะให้โจมตีจริงๆเหรอคะ
บอกแล้วไงไม่ว่าศัตรูจะเป็นอะไรก็ต้องทำ เพราะนี่คือภารกิจ
แต่ว่า นั่นไกอานะคะ
กามุ ออกไปแนวหน้าคอยสนับสนุนพวก fighter ซะ
ครับ
ทำไม มันถึงไม่ตอบโต้ล่ะ
คงกำลังรอ ศัตรูตัวจริงอยู่
เป็นอะไรไปอ่ะ โอกาวาระทำไมไม่โจมตี
ผมก็รู้ครับ ว่านั่นมันเป็นตัวปลอมอะ
นายหมายความว่ายังไง
แต่ผมตัดใจยิงไม่ลง
โอกาวาระ
ผมยิงไม่ลงหรอกครับ เพราะชีวิตของผมถูกอุลตร้าแมนไกอาช่วยเอาไว้ตั้งหลายครั้ง แล้วอีกอย่าง ไกอาน่ะเป็นเพื่อนที่ร่วมต่อสู้กับพวกเรา มาตลอดนะครับ เป็นเพื่อนของเรานะครับ
คุณโอกาวาระ ทุกคน ฉันเข้าใจแล้วฟูจิมิยะ ว่าฉัน ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว
เฮ้ยอา
ไออา
อุลตร้าแมนไกอา โอ้ ถ้ามันได้ข้อมูลทั้งหมดไปจริงพลังก็คงพอๆกัน แล้วตัวจริงจะชนะเหรอ
การมีชีวิตอยู่ก็คือการก้าวหน้าไปโดยไม่ย่ำอยู่กับที่ ข้อมูลเก่าเก็บแบบนั้น
จะบอกว่าอุลตร้าแมนไกอาเอง ก็เติบโตขึ้นอย่างนั้น เผยตัวจริงของแกออกมาซะ
ทุกลำยิงคุ้มกันอุลตร้าแมนไกอาด้วย เอาให้หนักเลย
พิจารณา โอกาวาระจัดการเลย
รับทราบ
พวกเราก็ลุยด้วยสิ
รับทราบ
命の限り使う時引き寄せてみる奇跡
ไกอาเปลี่ยนไปอีกแล้ว
心のマグマが目覚めたら大地と共に立ち上がるべき。お前が失った輝きに心に渡る。愛する人を守りたい。単純にそれだけさ。昔も今も変わらない。悲しむたびに苦しむたびに命の限り進む時見えてくるのは光。生まれてくる時掴んでた希望と勇気働かせて弱くて儚い者たちが安心できる世界に信じることを信じてる。単純にそれだけさ。心の祈りは変わらない。誰かのために自分のために命の限り生きる時。
คราวนี้ผู้นำมาซึ่งความวิบัติที่อยู่ในคริสิสคงถูกกำจัดหมดแล้ว
ครับ แต่ว่าการต่อสู้ครั้งใหม่นั้นเพิ่งจะเริ่มขึ้น
ไม่ยอมแพ้อยู่แล้วมาได้เลย
ครับผม
เสร็จสิ้นภารกิจทุกลำกลับฐานได้
間違いじゃない君が信じてたこと、僕らはずっと同じものを探してたのさ。なのに別な軌道の惑星みたいだね。二人引き裂かれてこの空と命が溢れる大地分け合いたいよ。だからきっといつか二人がきっと一つになる日、星は輝く。いつも Dream on 悲しみのわけ Dream on 戦いの意味君と見つけよう。
ร้อนอย่างกระเตาอบเลย ความร้อนระอุนี้มาจากภูเขาอาบุระดะนี่เอง และตัวอักษรที่ปรากฏบนภูเขานั้นมันหมายความว่าอะไร อุลตร้าแมนไกอาตอนต่อไปคลื่นความร้อนโหมกระหน่ำความถูกต้องจะสืบทอดจากผู้ให้กำเนิดสู่รุ่นลูก